ถ้าเข้าใจความจริงอันนี้แจ่มแจ้งหมดจะรู้ทุกอันครบหมด รู้อันใดอันหนึ่งบางทีพี่น้องปฏิบัติอันใดอันหนึ่งนะรู้อันใดอันหนึ่งนะหายทุกข์เลย รู้ทุกข์ก็หายทุกข์เลยรู้เหตุแห่งทุกข์ก็หายทุกข์เลยรู้นิโรธก็หายทุกข์เลยรู้มรรคก็หายทุกข์เลยก็มี ในเล่มที่เท่าไหร่บ่าวว่ามาสิใน ฮะ เล่มที่เท่าไหร่นะ19เล่มที่19ข้อที่เท่าไหร่นะ1710ใช่ไหม
เออเล่มที่37 มันจะอธิบายง่ายกว่าแต่ก็ได้
เดี๋ยว เอาเล่ม37ก็ได้เอาเล่มง่ายก็ได้เล่มเท่าไหร่
37ก็
37นะเดี๋ยวไปเล่มง่ายๆก็ได้ เราไม่ฉลาดเราต้องเอาง่ายๆไว้ก่อน
668
ฮะ
37 668
668ละ37 668นะ
ภาษาบาลี
อ๋อปัสสติโอ้โหมีทั้งปัสสะบวกสติด้วย เห็นนี่โอ้โหภาษาบาลีก็มีด้วย นะเอาดูตรงนี้เราจะชัด นะ ดูตรงนี้เราจะชัด อันนี้ท่านกล่าวกับใครอันนี้กล่าวกับท่าน สอบถามสอนี่คือท่านไหน เอาท่านสกวาที โอ้โหมายาวเลยนะเนี่ยใช่ไหมมาตั้งแต่ข้อที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้อ่านข้อนะเอาข้อนี้ไปเลยเนาะ มีการสนทนากันนะเอาอย่างนี้นะ จากท่านไหนกับท่านไหนอันเนี้ยนะ ลองดูก่อนว่าท่านไหนกับท่านไหนสนทนากันนะให้รู้ที่ไปที่มานิดนึงโอ้โหทำไมยาวจัง โอ้โห สนทนากันยาวเลยเนี่ยท่านไหนกับท่านไหนเนี่ย โอ้เอายาวก็เอาไปตรงนั้นเลยก็แล้วกันเนาะ เอาไปตรงเป้าหมายเลยก็แล้วกัน6เท่าไหร่น้ำกี้668ไป668แล้วก็แล้วกันนะเป็นภิกษุสนทนากัน นะสนทนากัน เดี๋ยวยังไม่ได้ไปย้อนดูว่า อ๋อท่านพระวัม พระวัมปติ ข้อ668นะท่านสอก็ถามการตรัสรู้ธรรมเป็นการตรัสรู้โดยลำดับหรือ นะท่านปอก็ตอบว่าถูกแล้วนะท่านสอก็ถามว่าท่านพระวัมปติอ๋อท่านปอเนี่ยพระวัมปติเขาว่านะเขาว่ากันว่าในตำราเขาว่ากันว่าท่านพระวัมปตินี่พระวัมปติเถระก็คือพระอรหันต์ท่านหนึ่งเขาว่ากันว่าในตำราว่ากันว่าเป็นชื่อหนึ่งของพระมหากัจจยนะว่างั้นนะเขาว่ากันว่าอย่างนั้น นะ เอาเธอจะใช่ท่านหรือไม่แต่ในความหมายก็คือเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง นะท่านภัควัมปติเถระได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่าคำนี้ข้าพเจ้าได้สดับมาโดยตรง ได้รับมาโดยตรงต่อพระผู้มีพระภาคว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นย่อมเห็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ด้วย ย่อมเห็นธรรมเป็นที่ดับแห่งทุกข์ด้วย ย่อมเห็นปฏิปทาอันให้ถึงธรรมเป็นที่ดับแห่งทุกข์ด้วยคือข้อปฏิบัติของการดับทุกข์เห็นไหม ถ้าเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้งชัดเจนเลยนี่จะเห็นอีก3ข้อที่เหลือ นะผู้ใดที่เห็นเหตุทีนี้นะผู้ใดเห็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เนี่ยถ้าเห็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ผู้นั้นย่อมเห็นทุกข์ ด้วยย่อมเห็นธรรมเป็นที่ดับแห่งทุกข์ด้วยย่อมเห็นปฏิปทาให้ถึงความเป็นที่ดับแห่งทุกข์ด้วยนะก็จะรู้อีก3ข้อที่เหลือ ผู้ใดเห็นธรรมเป็นที่ดับแห่งทุกข์ผู้นั้นย่อมเห็นทุกข์นะเนี่ยรู้นิโรธอันนี้ผู้นั้นย่อมเห็นทุกข์ด้วยย่อมเห็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ด้วยย่อมเห็นปฏิปทาอันเกิดอันให้ถึงธรรม เป็นที่ดับแห่งทุกข์ผู้ใด นะอันนี้ก็เรียกว่าจะเห็น3ข้อที่เหลือ นะผู้ใดเห็นปฏิปทาให้ถึงธรรม เป็นที่ดับแห่งทุกข์ก็คือรู้ทางดับทุกข์ ผู้นั้นย่อมเห็นทุกข์ด้วย ย่อมเห็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ด้วยย่อมเห็นธรรมเป็นที่ดับทุกข์ด้วย ดังนี้เป็นสูตรมีอยู่จริงไม่ใช่หรือนะท่านปอก็บอกถูกแล้วนะ ถูกแล้วท่านสอก็บอกถ้าอย่างนั้นก็ไม่พึงกล่าวว่าการตรัสรู้ธรรมเป็นการตรัสรู้โดยลำดับเหมือนกัน ก็ดังนั้นก็ไม่ใช่เป็นไปตามลำดับสิเพราะมันโอ้โห มันเป็นไปอย่างเงี้ยเนี่ยนะโอ้ก็ สนทนากันว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ถ้าจริงมันเป็นไปตามลำดับเพราะว่าจริงๆทำมาต่อเนื่อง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 กันจนคล่องไปหมดแล้วจนคล่องจนเชื่อมโยงกันได้หมดแล้วแต่อันนึงก็รู้หมดอันที่เหลือแต่อันนึงก็รู้หมดอันที่เหลือเพราะว่ามีปัญญารู้ครบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแต่อันเดียวก็พ้นทุกข์แล้ว นะแท้ที่จริงเป็นอย่างนั้นแต่แท้ที่จริงเป็นไปตามลำดับทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์แต่ทำจนคล่องแล้วก็เลยแต่อันใดอันหนึ่งก็เชื่อมโยงกันหมดแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไปตามลำดับ นะ669ท่านสอก็เลยบอกว่าท่านสอการตรัสรู้เนี่ย ท่านสกวาทีนะบอกว่าการตรัสรู้ธรรมเป็นการตรัสรู้ โดยลำดับหรือท่านปอก็บอกถูกแล้ว ท่านปอก็บอกว่าถูกแล้ว ท่านสอก็บอกพระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ว่าพร้อมกับการถึงพร้อมด้วยหัสนะของท่านพระโสดาบันท่าน เป็นผู้ไม่ควรทำความผิดสถานหนัก6ประการนะดังนี้เป็นสูตรมีอยู่จริงนะก็คือ ไม่ใช่หรือเขากล่าวกันนะว่าอันนั้นมันควรจะให้มันถูกต้องนะ การตรัสรู้ธรรมเป็นไปตามลำดับอยู่แล้วนะเอาละนะโอเค นะใครอยากรู้ก็ไปอ่านต่อกันแล้วกัน นะ เอาไปอ่านต่อเอานะมันจะมีเยอะนะหลายประเด็น นะภาษาบาลีนี่นะภาษาบาลีคำว่าเห็นนี่นะ ย่อมเห็นเห็นเนี่ยคำว่าเห็นนี่ภาษาบาลีคือปัสสตินะปัสสติ นะ หลายสูตรก็จะใช้ ฌานติปัสสติ ฌานโตปัสสโตนะ ก็คือฌาน กับปัญญานะ ปัสสติเนี่ยเดี๋ยวเอาปัสสติก่อนคำว่าเห็นนี่ก็ภาษาบาลีใช้คำว่าปัสสติ นะ ปัสสตินี่ก็คือปัสสะนี่แปลว่า รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่มันลึกซึ้งไม่ใช่เห็นแค่ตาเห็นนะรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงนี่เป็นความรู้ รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงนะมีปัญญาด้วย นะ แล้วก็สติเนี่ยสติก็คือ ระลึกรู้ตัวทั่วพร้อม นะเป็นสติปัฏฐานสี่เพราะฉะนั้นนี่การรู้นี่จึงไม่ใช่รู้ธรรมดา จึงไม่ใช่รู้ธรรมดาเดี๋ยวจะให้เห็นภาษาบาลีนะที่ท่านใช้เนี่ยข้อนี้ข้อเดียวนี่แหละนะ668เดี๋ยวไปดูภาษาบาลีก็ได้ นะ668ดูภาษาบาลีหน่อยแล้วจะเข้าใจคือภาษาไทยบางทีนี่ท่านใช้ท่านก็ เก่งมากแล้วล่ะเนาะแปลว่าเห็นนี่ก็เก่งมากแล้วล่ะเนาะ นะ แต่ภาษาบาลีนี่จะลึกซึ้งกว่านั้นนะปัสสตินี่แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงอย่างมีสติ นะ67มาดู68นะ ท่านใช้คำว่าอะไรนะ นะ ถ้าก็ว่ากันไปนะสนทนากันไป ผู้ใดเห็นทุกข์นะเดี๋ยวไปดูซินี่ใช้คำว่าปัสสติเนี่ย นะผู้ใดเห็นทุกข์นี่นะใช้คำว่าปัสสตินะ ลองสวิตมาที่ปัสสติดูนะเนี่ย ปัสสติเนี่ยนะปัสสติ ใช้คำนี้ นะ ปัสสติ นะผู้ใดเห็นทุกข์เนี่ยนะ ใช้คำว่าปัสสติ ก็จะเห็นเหตุแห่งทุกข์นะเนี่ยทุกขสมุทัยเนี่ยก็จะเห็นเหตุแห่งทุกข์ ก็จะเห็นทุกขนิโรธ ก็จะเห็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเห็นไหมจะเห็นหมดเลยถ้าผู้ใดเห็นทุกข์นี่ปัสสติเนี่ยแปลว่าเห็น เพราะฉะนั้นคำลึกซึ้งมากสติคือระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมปัสสะปัสสีแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง มันไม่ใช่แค่ตาเห็น แต่รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้าทะลุทะลวงทุกข์รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในทุกข์จะทะลุทะลวงทั้งหมดเลยเหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ก็เหมือนกัน เพราะมันเชื่อมโยงกัน สัจจะในโลกใบนี้ไม่ได้แบ่งแยกกันนะเขาจะเชื่อมโยงกันต่อเนื่องกันเชื่อมโยงกัน มันไม่มีอะไรตัดขีดแบบขาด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 หรอกไม่ขาดขาดนะมีปฏิจจสมุปบาทสัมพันธ์กันเชื่อมโยงกันมันมี overlap กันอยู่ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันเป็นสัจจะอย่างนั้น นะพ่อครูก็ยืนยันเป็น overlap ที่เชื่อมโยงเชื่อมโยงกันอยู่มันจะไปตัดขีดขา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 ดเหมือนพวกตรรกะมันไม่ได้มันไม่ได้ขาดกันอย่างนั้นมันมีความเชื่อมโยงกันไป ขนาดเวทนาเนี่ยถ้าไม่มีวิญญาณมันก็มีเวทนาไม่ได้นะใช่ไหมมันเชื่อมโยงกันอยู่วิญญาณคือธาตุรู้เวทนาคือความรู้สึกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ สัญญาอย่างเงี้ยความจำได้หมายรู้เนี่ย ถ้าไม่มีวิญญาณจะหมายรู้ได้ไหมไม่ได้มันเชื่อมโยงกันอยู่มันต้องมีวิญญาณมีธาตุรู้มันจึงจะหมายรู้ได้จำได้หมายรู้ แล้วก็หมายรู้ถ้าไม่มีเวทนามันจะหมายรู้ได้ไหมว่ามันสุขหรือมันทุกข์มันก็ไม่ได้อีกใช่ไหมมันเชื่อมโยงกันอยู่มันไม่ได้ตัดขาดกันนะ ไม่ได้ตัดขาดกันเพราะฉะนั้นคำแต่ละคำนั้นไม่ใช่ว่าเป็น definition เป็นอะไรตัดขาดตัดขาดเป็น แม่นิยามไปขาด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 ไปเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเชื่อมโยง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 กันทั้งนั้นเลยมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันทั้งหมด นี่คือพุทธะจึงยากอยู่ตรงเนี้ยถ้าใครไม่มีสภาวะนี้แล้วเลยแหละนะไม่มีสภาวะนี้ไปไม่เป็นเลยไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะไม่ได้ตัดขาดกันอย่างนั้นนะ โอเคนะ เอาละก็ดีแต่หลายสูตรใช้ฌานติปัสสติก็ฌานติก็ฌานเพ่งเผากิเลสปัสสตินี่ก็ปัญญา สติปัญญา นะ สรุปแล้วมีสติปัญญานั่นเองนะปัสสะก็คือปัญญานั่นแหละ นะปัญญาที่เข้าถึงวิปัสสนา การรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ปัสสะสติก็คือปัญญาเนี่ยนะ สติคือระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมมันก็มีทั้งสติทั้งปัญญาอยู่ด้วยกัน สรุปแล้วถ้ามีสติปัญญาจริงๆพระพุทธเจ้าก็ว่าเนี่ยถ้าคุณมีสติปัญญาจริงๆนะถ้าคุณเห็นทุกข์คุณจะเห็นที่เหลือทั้งหมดเหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์หรือวิธีดับทุกข์คุณเห็นอันใดอันหนึ่งคุณจะเห็นทั้งหมดถ้าคนมีสติปัญญาแจ่มแจ้ง เพราะฉะนั้นบางท่านนี่ จึงแตะอันใดอันหนึ่งก็หายทุกข์เลยแตะอันใดหนึ่งก็หายทุกข์เลยเพราะมีปัญญาเต็มรอบและปฏิบัติมา นานในเรื่องนั้นปฏิบัติจน นานยาวนานและมีประสิทธิภาพเข้มข้น แต่ปุ๊บทุกข์ก็หายปั๊บเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นบางท่านเนี่ยโอ้อันนี้มันทุกข์นี่ โอ้อยากได้อันนี้เป็นทุกข์นี่ โอ้โหรู้สึกทุกข์ก็ เฮ้ยมันทุกข์นี่หว่ามันต้องกำจัด หายเลยอุ้ยอันนี้มันเหตุแห่งทุกข์นี่นะก็ทุกข์ก็หายเลย นะอันนี้มันสภาพดับทุกข์ นะ มันมีทุกข์ขึ้นมาอย่างนี้สภาพดับทุกข์ต้องเป็นอีกแบบนึง นะก็หายเลยนะหรือมีทุกข์ขึ้นมาก็โอ้วิธีดับทุกข์ต้องทำแบบนี้ ก็หายทุกข์เลย รู้อันใดอันหนึ่งก็หายทุกข์ได้หมด นะถ้าปัญญาเต็มรอบหมดแล้วแท้ที่จริงก็ต้องรู้หมดนั่นแหละจึงจะไปได้อันหนึ่งอันหนึ่งอันใดอันหนึ่งแล้วดับทุกข์ได้นะโอเค เอาละทบทวนกันประมาณนี้ก่อน